อุปกรณ์พื้นฐานการเปลี่ยนยางรถของ Everest นะครับ ครับเปิดออกนะครับ เอานี้ออกนะครับ ขัน เอาแม่แรงออกมา อันนี้คือชุดแม่แรง เอาตัวชุด ประแจออกนะครับ นี่นะครับตัวหมุนเอายางอะไหล่ลงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เอาตัวสั้น นี่มา เสียบไปให้ตรงรูนะครับ อย่างนี้นะครับ เอา ตัวกากบาทคล้ายๆตัวกระบาดนะครับสำหรับขันล้อนะครับใช้ ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ยางก็จะลงไป โอเคนะครับที่เหลือก็มา ถอดน็อตล้อแล้วก็ขันล้อใหม่นะครับง่ายๆนะครับ